ครับผมสวัสดีครับพบกับผมช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองเพชรนะครับ ครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวปืนลูกซองแฝดนะครับลูกซองแฝดซ้อนของ Catma Arms นะครับ เป็นปืน ของสัญชาติตุรกีนะครับ พอดีผมรีวิวคลิปแรกแล้วครับแต่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ พอดีเป็นคลิปแรกยังเขินๆหน่อยนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับลูกซองแฝด Catma รุ่นนี้ครับ Sport นะครับ Sport 505นะครับ 505 ตัวนี้เป็นผิวรมดำนะครับผิวรมดำ ลำกล้อง28นิ้ว ลำกล้อง28นิ้ว หลังสะพานครับอันนี้ปืนปลอดภัยนะครับไม่มีลูกกระสุน ครับ กระโหลกตัวนี้น่าจะเป็นสแตนเลสนะครับเพราะว่าถ้าเป็นอลูมิเนียมผมลองเอาเหล็กดูดมาดูดดูแล้วนะครับว่า ไม่ดูดนะครับเป็นกระโหลก น่าจะสแตนเลสนะครับ ปืนผมซื้อมาประมาณ5 เดือนแล้วนะครับ ซื้อสวัสดิการมานะครับสนสก ตัวนี้ผมซื้อมาราคา 40,500 นะครับ การใช้งานก็โอเคนะครับผมใช้มา5 เดือนจะมี แค่ตรงนี้นะครับผิวลอกนิดหน่อยนะครับเห็นไหมครับ ผิวลอกนิดหน่อย ซื้อมาร้านปืนสุธนานะครับพิษณุโลกตัวนี้นะครับมีโชคมา5ตัวนะครับแถมโชคมาให้5ตัว โชค เดี๋ยวผมเอาโชคให้ดูนะครับ มันต้องมีที่ขันนะครับมีโชค5ตัว กลุ่มกระสุนก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมไปรีวิวยิงให้ดูนะครับ กลุ่มกระสุนของ ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ศูนย์เป็นไฟเบอร์ออปติกนะครับข้างหน้า เล็งง่ายนะครับ เล็งง่าย ลายสวยเลยนะครับเห็นไหมครับ เป็นลาย ปืนจะถลอกแล้วนะครับผมใช้งานนะครับ เห็นไหมครับ ลำกล้อง28นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ระบบนะครับระบบ เห็นไหมครับ นี่ครับ ระบบ ตัวนี้นะครับมี safe นี่คือกดลง เรียกลำกล้องได้ครับซ้ายขวา เรียกลำกล้องบนลำกล้องล่างนะครับ ต้องเอามาตรงระบบ safe ก่อนนะครับ เข้าขึ้นไป เอาลงมานะครับค่อยเรียกได้ลำกล้องได้นะครับแต่ถ้าจะเรียกข้างบนเรียกไม่ได้นะครับล็อก เรียกข้างล่างนะครับ ระบบ safe เรียกลำกล้องเวลายิง1 2นะครับ ฝุ่นเยอะหน่อย <laughs> นี่ครับระบบข้างใน ตัวนี้จะเป็นตัวหักลำกล้องนะครับ โดยรวมผมว่าโอเคนะครับสวย น้ำหนักเบานะครับข้างในตรงนี้จะเป็นรูนะครับผมไม่ได้ขันไว้ให้ดูนะครับ ข้างในจะเป็นรูนะครับเป็นรู อย่างใหญ่เลยครับ เขาวัดรูนะครับวัดรูตรงนี้ครับ ให้เป็นร่องเข้าไป ให้เป็นร่องเพื่อลดน้ำหนักนะครับ ประมาณ3 โลนะครับพี่ <laughs> ประมาณ3 โลนะครับ เดี๋ยวผมประกอบให้ดูครับ ไม่มีเครื่องชั่งให้ดูนะครับ เบามากครับสำหรับผมนี่เบามาก เพราะว่าข้างในเขา แป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับ เบามาก อันนี้คือตัวหักลำกล้องนะครับเนี่ยครับ เวลาลั่นไกนะครับอันนี้ปืนปลอดภัยนะครับ เวลาลั่นไกนะครับ เนี่ยครับ1 2ต้องหักลำกล้องเท่านั้นนะครับค่อยมันจะลั่นไกอัตโนมัตินะครับ เนี่ยครับ สมมติเรายิงแค่ลำกล้อง สมมติเรายิงลำกล้องบนนะครับ เรายิงลำกล้องบนปุ๊บสมมติเราใส่ลูกโดดไว้ข้างล่างลูก70อันนี้เรายิง อันนี้เราเรียกมายิงลำกล้องบนนะครับกดมานี่ ฝั่งนี้นะครับ ขึ้นไป ปุ๊บเรายิงลำกล้องบนนะครับ ปั๊บ แล้วเราหัก ปุ๊บ ตัวนี้จะไม่ลั่นนะครับลำกล้องล่างจะไม่ลั่นนะครับ ลูกจะไม่กระเด็นออกนะครับ เวลาเราไม่ยิงลูกจะไม่กระเด็นออกนะครับลำกล้อง ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าลูกไหนที่ว่ายิงไปแล้วนะครับลูกจะกระเด็นออกนะครับปอก จะกระเด็นออก เดี๋ยวผมไป ยิงให้ดูนะครับยิงดูกลุ่มให้ดูเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ครับผมวันนี้ผมจะมา รีวิวยิงปืนลูกซองแฝด Catma นะครับ มาชมกลุ่มนะครับ วันนี้ผมจะยิงด้วย ลูกเก้าครับผม แป๊บนึงนะครับ ลูก เลมินตันครับ เลมินตัน200 เมตรนะครับผมลูกยิงเป้าบินนะครับ ลูก70ครับผม พอดีผมมีโอกาสได้ ซื้อเป้ามาตรฐานมานะครับเห็นไหมครับ ยิงด้วยระยะ30 เมตรนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับว่ากลุ่มกระสุนจะเป็นยังไงนะครับผม ลูกซองแฝด Catma นะครับ ตัวนี้ยิงด้วยโชคเบอร์ ลำกล้องบนนะครับผมจะยิงแค่ลำกล้องบน ทดสอบไม่ดูนะครับเพราะว่าผมใช้ โชคแคบที่สุดนะครับ เป็นปืนลูกซอง Catma นะครับลูกซองแฝด เดี๋ยว มาชมกลุ่มกันเลยนะครับ ยิงด้วยลำกล้องบนก่อนนะครับ ยิงด้วยลูกเป้าบินครับผม ลูกเป้าบินของเลมินตันนะครับ ข้างหลังปลอดภัยนะครับเป้ากระสุน เดี๋ยวผมจะมายิงให้ดูนะครับ โอเคครับ ยิงเลยนะครับ ข้างหลังปลอดภัยนะครับ ไม่ดราม่านะครับ ยิงที่กลางเป้านะครับอันนี้ เป็นลูกเก้านะครับ ครับผมเดี๋ยวไปชมกลุ่มกันเลยนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ พอดีไม่มีสนามมาตรฐานนะครับผม ไม่รู้ว่าจะยิงแม่นหรือเปล่านะครับ โอ้ไม่เข้าเลยครับผม ลำกล้องบนนะครับ โหลูก200 เมตรครับผม เห็นไหมครับ เข้าหมดเลยนะครับ ระยะ30 เมตรนะครับ จากนู่นครับผม อันนี้ลูกเก้าครับ เข้า1 2 3กลุ่มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ลูกเก้าผมเลงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ลูกนี่เข้าหมดเลยครับ เป้าบิน โอเคครับ เดี๋ยว ผมจะยิงลูก70ให้ดูนะครับ ด้วย เป้าเดิมนะครับ แป๊บนึงนะครับ ไม่มีคนถือกล้องให้ครับ ขออภัยนะครับค่ามุมกล้องไม่ค่อยสวยยังไงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะยิงด้วยลูก70ให้ดูนะครับของ Bullet Master นะครับ เมื่อกี้ลูก9ผมลืมบอกนะครับของสเตอริกนะครับลูกหัวทองแดงนะครับ ลูก2แรงครึ่งครับ อันนี้ Bullet นะครับ เห็นไหมครับ พอดี มุมกล้องอาจจะนิดหน่อยนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ ผมว่ากินซ้ายแน่นอนครับ เดี๋ยวไปชมกลุ่ม ลูก70 เมตรนะครับ โอเคครับแป๊บนึงนะครับ โหลูก70 เมตร ประมาณนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ลูก70หมดเลยนะครับยิงด้วยลำกล้องบนนะครับ ผมว่ากลุ่มยังไม่เท่าไหร่นะครับผม หรือผมยิงไม่ค่อยดี ผมเล็งตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ครับผมเดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองเพชรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีดราม่านะครับผม ยิงปลอดภัยดีนะครับข้างหลังอันนี้เป็นคันดินนะครับ โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ